พิมพ์รอปังขึ้นมานะครับสำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับตีอ้วนเงินล้านนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างอ่าจิ้มลิงก์ด้านล่างตีอ้วนเงินล้านนะครับ อ่า เขาไปรอรับแนวทางชุดพิเศษเลยนะ จะเป็นแนวทางรัฐบาลนี่แหละครับ อ่า เข้ามาครับเข้ามา สวัสดีจ้าสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากแชร์ด้วยเด้อทุกคน ฝากแชร์ด้วยนะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มสามแชร์นะครับนะ สามแชร์นะเฮงปังรวยนะครับเฮงปังรวยนะใครแชร์ครบสามแชร์สามสิ่งนี้นะครับอยู่กับทุกคนเลย นะสามสิ่งนี้นะครับอยู่กับทุกคนเลยนะครับเฮงปังรวยเฮงปังรวยจ้ะ สวัสดีคุณแม่เมย์นะครับสวัสดีครับคุณสมคิดด้วยนะครับ เยอะไปอาจารย์เต้ยนะครับก็นั่นแหละนะครับผมถึงบอกว่ามันหลายผมบ่กล้าให้ดอก นะ อ่าคือคือคือแนวทางรัฐบาลยังไม่ให้ตอนนี้นะครับนะเข้าไปแล้วต้องไปรอก่อนนะครับคือยังไม่ได้ตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับ นะบอแมนว่าเข้าไปปุ๊บสิได้ปั๊บได้พี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมปล่อยชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยชุดนี้ก่อนนะครับนะประมาณประมาณ อ่าไม่เกินสามวันนะไม่เกินสามวันปล่อยแนวทางรัฐบาลชุดพิเศษนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย อ่ะตัวเปิดรัฐบาล นะครับตัวเปิดรัฐบาลเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดนะครับ เฮงปังรวยจ้ะเฮงปังรวยเก้าอี้สามตัวนะครับใครแชร์ครบสามแชร์พิมพ์เก้าอี้สามตัวขึ้นมา พึ่งพ่อจ้านะครับไม่เห็นตั้งหลายวันบ่แจ้งนะครับ สิรับแล้ว <laughs> อ่ะอย่าฟาวอย่าฟาวนะ นะกาแฟกาแฟอยู่ไหนกาแฟอยู่ไหน นะกาแฟอยู่ไหนนะใครใครจะหลับนะ กาแฟกาแฟ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ตัวแรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ตัวแรกไปก่อนนะ รัฐบาลตัวเปิดนะครับค่อนข้างมั่นใจเนาะค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจนะครับ มันจะ นะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้นะครับ อ่า อ่านดูไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเหตุเพาะนะครับสวัสดีครับคุณสุวรรณาคุณสิริพรนะครับคุณแม่น้องเชฟ เข้าไปแล้วค่ะนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ารับ อ่าเข้ารอรับแนวทางได้เลยนะครับ อ่าตัวแรกนะครับตัวแรกตัวแรกรัฐบาลตัวแรกนะครับสองจ้าทุกคนนะอ่าทุกคนคิดว่าสองอะไรครับ สองอย่างสองสี่สองหานะครับ นะ อ่าสองอะไรครับสองมากหรือสองน้อยอ่าถ้าสองมากนี้ หกนะครับหกเจ็ดแปดเก้านะครับถ้าสองน้อยนะครับถ้าสองน้อย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับอ่าจะเป็นประมาณนั้น ไม่เห็นให้น้อยเลยเอ้า <laughs> ให้อยู่นะคุณแม่คุณแม่ล่องอ่าเขาไม่เขาไปในเพจแล้วก็ล่องเลื่อนเบิงครับผม นะ มีนะครับมีมีแนวทาง <laughs> ลงทุกวันครับแม่นะ สวัสดีคุณไม้นะครับคุณกัญญารัตน์สวัสดีจ้าขอเก้าอี้สามตัวครับขอเก้าอี้สามตัวนะ สามเก้าอี้สามตัวเท่ากับสามแชร์นะทุกคน สำหรับบางคนเพิ่งเข้ามานะครับท่านในหูเนาะ อ่ะสองอะไรทุกคนอ่ะทายทายกันเล่นๆนะคือบอกแน่นอนครับแต่ให้ทายกันเล่นๆก่อนนะครับเอามวลเอามวลพี่น้อง นะแก้ นะแก้แก้อยากนอนนะครับเออแก้หิวนอนมาก่อนนะครับ อ่ะสองอะไรครับสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้านะครับ สองแปดสันนิวานะครับ มีใครให้สูงกว่านี้ไหม มีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับนะมีใครให้สูงกว่านี้ไหมนะครับ อ่ะสองนะครับสองสอง สองอะไรจ๊ะ ชอบสองสองแปดสองเก้านะครับ โอ้นะครับอ่ะ สอง สอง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 นะครับ นะชอบเล่นได้เลยครับใครชอบตามได้เด้อนะครับใครชอบตามได้นะครับนะความชอบส่วนบุคคลเด้อนะครับนะผู้ใดบ่มากพี่น้องนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้แต่สำหรับใครที่ชอบนะครับแนะนำแคปไว้เนาะเพราะว่าวันนี้มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสองนะครับเหลือเวลาอีกหลายวันเลยนะครับ เหลือเวลาอีกหลายมือพี่น้องนะครับนะกลัวสีหอดมือนะครับ นะอ่ะตามนี้ครับตัวเปิดรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้านะครับ <coughs> รัฐบาลงวดก่อนผมให้ผิด <laughs> เห็นแนวทางมา ผมทำแนวทางมามันมันออกอ่าสิบเจ็ดกุมภาเนาะมันออกสิบเจ็ดกุมภาผมใส่ไปสิบหกกุมภาทุกคนนะคิดเบิ้งโหลดนะครับเบอร์ซ้ำใด <laughs> นะคิดดูเอานะคือแบบเบอร์มากนะครับช่วงนี้แบบ นะเออบางมือก็บ่ค่อยได้นอนบอกตรงๆเลยครับบางวันก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะ อ่าตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาลหนึ่งมีนาสองห้าหกห้านะครับ รัฐบาลงวดนี้สองเก้าเก้าสองนะครับใครชอบหยิบจับไปเล่นได้เนาะ สำหรับท่านที่ชอบนะครับแนะนำแคปไว้ตอนนี้เลยนะครับแคปคือจังผมนี่เอาเอาเอาผมแคปให้เบิ้งเอา ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาลสองเก้านะครับ อะไรนะตรงกับนะครับถูกใจนะครับ ถูกใจให้ไปต่อทุกคนนะ <coughs> เจ็บมาเยอะนะครับบางคนเจ็บมาเยอะนะหยุดตอนนี้ไม่ทันแล้ว <laughs> หยุดตอนนี้ไม่ทันแล้วลงทุนมาเยอะนะครับ ลงทุนมาหลายพี่น้องนะครับลงทุนมาหลาย ลงทุนมาหลายบ่ยอมบ่ยอมนะครับไม่ยอมนะเป็นผมผมก็ไม่ยอมนะทุกคน คือเอาเอาตรงๆเลย เอาตรงๆเลยถ้าถ้างวดไหนไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ติดไว้สักตัวสองตัวนี่แบบคล้ายๆว่ามันจะเป็นไข้เนาะ <laughs> คล้ายๆว่าช่วงเวลานั้น เราจะทำอะไรดีเนาะแบบ คือมันหาแนวเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง นะครับช่วงนั้นนะหาแนวเฮ็ดบ่ได้ นะมันหาอะไรทำไม่ได้นะช่วงที่แบบ ช่วงที่เราแบบ อ่ายังไงล่ะ สิว่าจังไงล่ะช่วงที่เฮาแบบอ่าช่วงช่วงที่อ่ารัฐบาลมันออกเนาะเออนะครับช่วงนั้นแหละ นะหาเวลาทำอะไรไม่ได้ครับนะเออคือปกติมันก็เป็นเวลาลุ้นของเราแล้วไงนะครับ เออบางงวดก็ไม่อยากลุ้นนะบางงวดไม่อยากลุ้นแต่ข้างบ้านเขาเปิดนะครับ เลขที่ออกนะครับ <laughs> เออ เลขที่ออกเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับนะ ใจตกเลยนะครับนะเออบางคนนี่โอ้ยนะบางคนนี่บ่อยากได้ยินฮอดเสียงนะครับ <laughs> บางคนรอฟังในกลุ่มก็มีนะ ไม่อยากฟังเสียงนะบางคนนะฟังเสียงแล้วใจมันเต้นนะ <laughs> นะฟังเสียงแล้วใจมันเต้น <coughs> ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะนะครับอ่ะ สองเก้าเก้าสองนะครับรัฐบาลงวด หนึ่งมีนาสองห้าหกห้านะครับใครชอบก็แน่นอนครับใครชอบแคปไว้เลยนะครับถ้าไม่แคปแนะนำ ถ้าไม่แคปนะ ถ้าใครไม่แคปนะครับแนะนำจดไว้นะครับเพราะว่าผมปล่อยทีละคู่ จะปล่อยทีละคู่ทีละคู่นะครับเนาะ ใครชอบแคปไว้ได้เลยนะครับหรือไม่ก็จด นะครับเนาะมีอยู่สองแบบครับนะอ่าบางบางท่านนะครับบางท่านแคปเป็นอันนี้ดีใจด้วยครับเนาะดีใจด้วยเพราะเรา อ่าเพราะเราสามารถเลื่อนดูได้ง่ายนะครับ <coughs> แต่ถ้าบางคนแคปไม่ได้นะครับแนะนำจดไว้ครับ นะ ซื้อสมุดมานะครับหรือบ่ต้องซื้อเลยนะครับไม่ต้องลงทุนนะ อ่าเอาสมุดที่ว่ามัน บ่ได้ใส่แล้วนะครับเอามาครับ จดเอาเลยนะครับ อะไรนะ เลขที่ออกหงายทวน <laughs> โอ้ยนะครับนะขอบคุณจ้า นะโอ้มีบริการพี่น้องนะครับบริการ แมนแมนเว่าถือนะครับ <laughs> มันคือความจริงครับ <laughs> มันคือความจริงเลยทีเดียวนะพี่น้อง นะครับ <laughs> ความจริงเป็นสิ่งบ่ตายจ้ะนะ งวดนี้รวยๆค่ะครับผมครับรวยๆทุกคนนะรวยๆทุกคนครับอย่าลืมนะฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ ใจสั่นเลยได้ยินตื่นเต้นใช่ครับนะแล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่าช่วงเวลานั้นถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ได้ซื้อเนาะ เราจะเอาเวลาส่วนนั้นไปทำอะไรดี ผมก็คิดไม่ออกนะสำหรับผมอ่ะ อืม เอาง่ายๆซื้อไม่ซื้อ ซื้อไม่ซื้อพอถึงเวลานั้น เฮาก็เปิด ฟังคือเก่าหั่นแหละ เปิดฟังคือเก่า บางคน <laughs> บางคนนี่ใส่เครื่องเสียงเปิดผู้เดียวพี่น้องเลขที่ออกผู้เดียวฟังผู้เดียวก็ได้ดอกมันบ่ <laughs>